เคียงบ่าเคียงไหล่
ผมจะให้ท่านผู้ชมดูอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่ช่องจอดรถที่นี่นะครับ มีรถคันนี้ทะเบียนนี้จอดอยู่ตรงกลาง ซึ่งเรียนว่าผิดวิสัย ผมมีความรู้สึกไม่ใช่คนพิการแน่นอน ที่จอดรถเพียบเลยครับ รถวีลแชร์รถคนพิการ เดี๋ยวเรามาดูกัน อยากรู้ว่าเป็นคนพิการคนขับพิการจริงเปล่า ที่จอดรถคนพิการครับ จากที่ผมเห็นคือไม่มีป้ายคนพิการเลยสักคัน คุณรอนเป็นอาจารย์ผมที่สอนผมเมื่อตอนผมเด็กๆนะครับ รอน uh, what do you feel when you see those car are parking?
Well, you know you were my first student.
Yes.
And we taught you guys that you're as good as everybody else.
Yes.
But you have some physical problems.
Yes.
These spots
Yes.
are to enable you to get in and out of Big C without a problem. And we see handicapped, handicapped, handicapped. None of the cars have handicap sticker.
Yes.
And we, with you having a wheelchair, we had to drive around and around, cannot find a spot.
Yes.
So it's not good, but it's good that you're telling people about it.
Yes. Uh, we, we, we try to tell the people day by day.
That's right, just day by day.
Day by day, one by one.
And be, be polite about it, what you're doing.
Yes.
And eventually we hope people will understand. And let me say, I'm very proud of you.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับพิธีกรตัวน้อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโบตันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่ซาบะกันนะคะ
พี่ซาบะเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่มีความพิการแต่วันนี้เขาออกมาเรียกหาความรับผิดชอบจากสังคมครับ
ค่ะ
พี่ซาบะบอกว่าเดี๋ยวเราเจอกันที่
สนามหลวง
ที่สนามหลวงเนาะแต่ตอนนี้พี่ซาบะยังไม่มานะครับขอเราไปชมวิวก่อนดีไหมจ๊ะ
ค่ะ
ป่ะเราไปชมวิวเพลินๆกัน
ค่ะ
หนูเดินฝั่งนี้เลยนะหรือหนูจะเข็นคุณพ่อ
เห็น
โอเคได้แต่ก่อนตรงนี้นะเป็นเขาเรียกว่าท้องพระเมรุนะ
ท้องพระเมรุ
คือเป็นที่เผาศพของกษัตริย์นะของ
อ๋อ
เอ่อคนในราชวงศ์นะแต่หลังจากที่ช่วงรัชกาลที่สี่ท่านบอกว่าเอ๊ะเรียกท้องพระเมรุนี่ดูไม่ดีนะก็เลยเปลี่ยนเป็นสนามหลวงหนูหนูรู้ไหมว่าที่เนี่ยมีต้นมะขามเยอะมากเลย
ค่ะ ประมาณกี่ต้นเหรอคะเนี่ย
โอ้ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นนะแต่ช่วงแรกๆที่ปลูกนะสมัยรัชกาลที่ห้ามีสามร้อยหกสิบห้าต้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้มีประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นนะเมื่อกี้ถามคุณลุงที่ดูแลต้นไม้บอกว่ามีประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบต้น
ค่ะ
นะบางทีก็โค่นไปบ้างหนูรู้ไหมว่าต้นมะขามมีประโยชน์อะไรบ้าง
ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ค่ะ
ใบมะขามเนี่ยเป็นใบที่มีรสเปรี้ยวบางคนเอาไปต้มทำต้มยำต้มยำยอดมะขามอ่อนส่วนมากผลไม้รสเปรี้ยวจะมีวิตามินอะไรจ๊ะ
ผลไม้
เช่นส้ม
ส้มบางทีก็หวานนะคะ
จ้ะ <laughs> แต่ผลไม้ส่วนมากก็จะมีวิตามินซีเยอะใช่ไหมลูก
ค่ะ
จ้ะหนูลืมบอกแหมแกล้งคุณพ่อแน่ๆเลย
ไม่ยังไม่ได้เรียนเลย
<laughs>
ที่นี่ร่มรื่นดีนะคะ
จ้ะหนูชอบไหมจ๊ะ
ชอบค่ะ
อยากจะมาอีกไหม
แล้วแต่โอกาสค่ะ คุณพ่อค่ะพี่ฉบับมาแล้วค่ะ
อ้าว
สวัสดีน้องโบตันครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีจ้า
ครับพี่ซาบะ
ค่ะ
สวัสดีจ้าเป็นไงมาถึงสนามหลวงแล้วดีไหมเป็นไงบ้างสวยไหมสวยไหม
สบาย สวยค่ะ
ทัศนียภาพตอนนี้เขาปิดไม่ให้คนเข้ารัฐบาลกำลังปรับปรุงเพื่อให้เป็นที่แหล่งท่องเที่ยว
โบตันมีอะไรสงสัยอยากจะถามเยอะเลย
อืมโอเค
มาทางนี้ลูก
เคียงบ่าเคียงไหล่
น้องโบตันเข้าไปไหมเดี๋ยวพี่สบายถ่ายให้
ไม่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 
ไม่เอา
มากับคุณพ่อให้คุณซาบะถ่ายรูปให้
เอ้ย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 ได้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  น่ารักก็ เติมพองใช่ เห็นไหมคนหน้าเติมพองอ่ะ มันจิกเท้าหนูอ่ะ
จักกระดือยจักกระดือย
จ้าจ้าให้ดูมันขี้
จะลองไหม อ่ะ
มันจักรจี
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายอ้าวกางแขนออก
เดี๋ยว
เอามาเลยพร้อม หันดูกล้อง
น่ารักอ่ะ พี่สบะคะทำไมเดินไม่ได้คะ
คะ ตอนเด็กๆเนี่ยพี่ซาบะเป็นโปลิโอขาข้างซ้ายเดินเดินได้ใส่เหล็กดาเหล็กเหล็กดามแล้วก็พี่ซาบะมาอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มอีกครั้งหนึ่งตอนอายุประมาณยี่สิบสี่ค่ะเลยต้องนั่งวีลแชร์แล้วคราวนี้
แต่ก็ทำมาหากินเป็นปกติ
โอ้สู้สู้ยิบตาเลย
นะ ทำอะไรบ้างครับ
เป็นที่ปรึกษางานไอทีอยู่นั่นคือที่งานหลักที่ได้เงินเข้ามาเลี้ยงชีพอีกงานหนึ่งก็คืองานถ่ายภาพ พี่ซาบะชอบถ่ายภาพมาก สิบกว่าปีให้หลังๆเนี่ย พี่ซาบะถ่ายภาพมาเยอะแยะมากงานนี้อาจจะไม่ถึงขั้นเลี้ยงชีพก็เป็นงานเพื่อความสุขและอีกงานหนึ่ง ก็คืองานเพื่อสังคมละ มีคนพิการส่วนหนึ่งนะครับติดต่อเข้ามาในเพจ Accessibility is Freedom นะครับ ข้อมูลที่ น่าเป็นห่วงมากๆสำหรับผมก็คือว่า แปดปีที่ผ่านมา คุณกุ้งแทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยลองดูว่าเราจะช่วยอะไรกับเขาได้บ้างนะครับ ส่วนที่สำคัญหนึ่งอย่างที่จะช่วยสร้างแรงผลักดันให้คนพิการได้ช่วยเหลือตัวเองได้คือครอบครัวนั่นเองครับ พอผมได้เจอคุณป้าแม่ของคุณกุ้งก็เลยเป็นความจำเป็นอย่างแรกที่ผมต้องแสดงให้คุณป้าแกเห็นว่าคนพิการช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไร ไม่ว่าทางเข้าบ้านแกจะโหดแค่ไหนผมก็ต้องเข้าไปด้วยตัวเองให้ได้ละครับ ผมเชื่อเรื่องเดียวคือเรื่องใจ
อือฮึ
ก่อนนะ
ค่ะ
ความแข็งแรงเนี่ยกุ้งแขนเขาแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ย
แข็งแรง
เออเพียงแต่ว่าไม่ได้เคลื่อนไหวมากก็เลยอ้วนหน่อยเล่าให้กุ้งฟังสองเรื่องตั้งแต่คุยกับกุ้งมาเนี่ยนะต้องฝึกตัวเองให้ได้ก่อน
ใช่
นะ อย่างที่สองเนี่ยมีคนหาคนพิการไปทำงานอยู่ แต่ก่อนที่จะกุ้งจะทำไปทำงานได้เนี่ยช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนนะ อย่างที่สามอีกหนึ่งทางเลือก ก็คือไปเรียนคอมพิวเตอร์ที่เราคุยกัน
ผมว่า
คือฝึกให้ได้แล้วก็ไปเรียนคอมพิวเตอร์
เออพี่พี่คิดอย่างพี่คิดอย่างกุ้ง
work กว่า
จากที่ผมได้ไปพบคุณกุ้งมา เจอปัญหาหลักๆที่ต้องการความช่วยเหลือคือรถเข็น ซึ่งคันปัจจุบันที่คุณกุ้งใช้ มีปัญหาไม่สามารถขึ้นลงเองได้สะดวกเลย ชีวิตความเป็นอยู่ก็เลยต้องถูกขวางกั้น ไม่สามารถทำอะไรเองได้เลย แม้แต่ขึ้นลงเตียงก็ต้องใช้รอกช่วยยกอย่างที่ทุกท่านเห็นครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือห้องน้ำที่ควรจะต้องถูกทำใหม่ เพื่อให้รถเข็นสามารถเข้าออกได้สะดวก และสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ส่วนการศึกษาผมประสานงานไปแล้วครับ คุณกุ้งควรจะได้เรียนเพื่อเพิ่มความรู้ เพิ่มศักยภาพของตัวเอง และสามารถทำมาหากินด้วยตัวเองได้ ไม่ให้เป็นภาระของพ่อแม่ และสุดท้ายแล้วคุณกุ้งเองก็ต้องสามารถช่วยเหลือคนอื่นในสังคม ได้ตามความสามารถและโอกาสที่คุณกุ้งมี ตราบเท่าที่คนหนึ่งคนจะสามารถทำได้ครับ Charity Project นี้เป็นตัวอย่างงานที่ผมทำ และผมได้วางงานของ Accessibility is Freedom ไว้อย่างต่อเนื่อง
พี่ซาบะคะงานไอทีคืออะไรเหรอคะ
โอเค พี่สบายจะเล่าให้น้องโบตันฟังคำว่า ไอ ที มันย่อมาจาก Information Technology เป็นการประยุกต์เอาคอมพิวเตอร์มาใช้ เพื่อเพื่อเพื่อทำงานทุกอย่างในในระบบคอมพิวเตอร์
หนูเคยใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
เคย
คอมพิวเตอร์เนี่ยเรามีโปรแกรมหนูเล่นโปรแกรมอะไรบ้างจ๊ะ
ปกติก็ใช้อินเทอร์เน็ต
ใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ใช้อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
อ่าตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เชื่อมเข้าไปดึงข้อมูลจากทั่วโลกเนี่ยเราเรียกว่าตัวโปรแกรมพี่ซาบะเนี่ยเป็นคนเขียนโปรแกรม
ใช้อินเทอร์เน็ต ใช่
นะ อยากให้คอมพิวเตอร์ทำอะไรให้เราเนี่ยพี่ซาบะ
พี่สบะ สั่งได้
อ่าเขียนได้แต่ สงสัยเหมือนกันว่าสั่งให้คอมพิวเตอร์เนี่ย ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
อืมตอบจริงๆว่าได้
ฮะ
อ่า
จริงเหรอ
อย่างเช่นห้างโลตัสมันก็จะมีขายออนไลน์และเข้าไปในอินเทอร์เน็ต กรอกข้อมูลตึ้ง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 จ่ายเงินออนไลน์ ก็จะมีรถมาส่งของให้เรา
ว้าวเชื่อป่ะลูก
ก๋วยเตี๋ยวก็ทำได้เหมือนอย่างนั้นเลย
นะที่หนูถามพี่ซาบะว่าทำงานไอทีเนี่ยก็คือเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ใช่
นะให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามสั่งและชีวิตความเป็นอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไง
ก็เหมือนคนพิการปกติทั่วไป สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่เคยมีใครมาสนใจว่านั่งวีลแชร์หรือเปล่า
พี่ซาบะคะเวลาว่างๆเนี่ยไปที่ไหนบ้างนอกจากสนามหลวง
จ้ะโอ้พี่สบาก็ไปเที่ยวห้างบ้าง ไปเที่ยวตามโน่นตามนี่ต่างจังหวัดบ้าง
แล้วไปที่ต่างๆเนี่ยสะดวกไหม
คนพิการอยู่เมืองไทย ไม่สะดวกแน่นอน อย่าง วิดีโอที่ถ่ายเยอะๆ เคยเห็นของพี่สบาถ่ายใช่ไหม
ค่ะ
เออไป บี ที เอส ก็ติดบันไดติดโน่นติดนี่ เดี๋ยวเราจะลองใช้รถไฟฟ้าดู สังเกตนิดนึงนะครับ สถานีอ่อนนุชสถานีนี้นะครับ จะมีลิฟต์เฉพาะด้านฝั่งนี้นะครับ ฝั่งโน้นเป็นห้างสรรพสินค้าไม่มีไม่มีลิฟต์นะครับ คนพิการมาก็ต้องมาฝั่งนี้ล่ะนะครับ เดินทางยังไงไม่รู้ล่ะ แต่ว่าต้องมาขึ้นลิฟต์ที่นี่นะครับสวัสดีครับ ช่วยช่วยเอาลิฟต์ลงมารับด้วยนะครับ ผม รอสักพักครับ ขออนุญาตครับ อ่า อ่าพี่พี่ออกมาก่อนไหมขอบคุณมากนะครับ เปล่าหมายถึงว่าลิฟต์มันมีทางนี้ทางเดียวตอนนี้พอขึ้นมาทางนี้ผมต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมแล้วไม่มีลิฟต์ต่อไป อีกชั้นหนึ่งไม่มีถ้างั้นถ้าถ้าขึ้นกันไดเลื่อนนี่ก็ได้เลยใช่ปะ อ่าพี่ขอบคุณครับ ความบกพร่องมีทุกที่ครับ อย่างนี้ก็ต้องก็ต้องขึ้นมาโดยที่ถ้าคนที่นั่งวีลแชร์ก็ต้องใช้บันไดเลื่อนขึ้นมาให้ได้ นะครับ เพราะว่าลิฟต์ตอนที่สองไม่มี อ่าที่นี่ไม่มีไม่มีลิฟต์เพราะฉะนั้นพี่เขาจะต้องปรับบันไดเลื่อนจากขึ้นเป็นลง อ่าเดี๋ยวผมรับพี่รับข้างหลังนะพี่รับข้างหลังครับ โอเคเอาผมไม่หล่นนะพี่นะ อืมสนุก โอเค โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขนส่งมวลชนมีปัญหากับ อ่าคนพิการที่นั่งวีลแชร์ทุกที่เอาละผมเจอบันไดอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ไม่อยากให้คนพิการคิดว่าเฮ้ยนี่มันไปไม่ได้เฮ้ยอยู่เมืองไทยไปไหนไม่ได้ติดบันไดติด อะไรเยอะแยะชีวิตเราต้องต้องคงอยู่ต้องไปให้ได้ แล้วเราจะรอให้ใครมาช่วยมันไม่ไม่มีทางเราต้องไปของเราให้ได้
เคียงบ่าเคียงไหล่
ข้ามเลยข้ามเลยครับ ขอบคุณมากครับยอดเยี่ยม นี่ข้ามเป็นนี่ แม่ค้าจ๋า หนูจะทานอะไรจ๊ะลูก
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดเหรอจ๊ะ อ่าข้าวผัดอะไรเอ่ย
ข้าวผัดฉัน
ข้าวผัดใส่กระทะนะ โอเค ขอข้าวผัดใส่กระทะจานหนึ่งพี่ซาบะทานอะไรครับ
ขอบคุณครับ อันนี้ของพี่ซาบะ
นี่ข้าวผัด โอเค
ผักบุ้งหมูกรอบไข่ดาวให้พี่จานหนึ่งเออ
พี่เป็นคนแถวนี้ไหมครับ
ผมไม่ใช่คนแถวนี้แต่ผมประกอบอาชีพขับสำล้ออยู่แถวนี้
ขอจับมือหน่อยผมชอบหนวดพี่เลยครับชอบหนวดพี่มากเลยครับ
<laughs>
รักษายังไงเนี่ยพี่
สวัสดีครับก็ใช้
สวัสดีครับ
สีผึ้งทา
อ๋อใช้สี
อืม
ไข่ไข่
ผึ้งทา
ได้ข่าวว่าพี่รู้ประวัติแถวนี้อะไรดีๆเล่าให้ฟังบ้างครับพวกผมมาเที่ยว
ก็แถวนี้ก็มีสิ่งที่น่าเที่ยวก็เยอะนะ พิพิธภัณฑ์ก็น่าเที่ยวน่าศึกษาน่าพาเด็กมาดูวัดพระแก้วนะแล้วก็นี่ก็วัดมหาธาตุมหาลัยสงฆ์มีพระอุโบสถที่ใหญ่พระใหญ่สวยแล้วก็สนามหลวง แต่อยากเอออยากให้เตือนไว้พี่สนามหลวงอยากให้ว่าวศูนย์ไปเลย
เออ
เด็กสมัยใหม่เล่นเล่นแต่เกมเล่นแต่อะไรคอมพิวเตอร์กันเพราะเป็นของคู่จริงๆนะพี่ว่าวกับ
เนี่ย
ใช่
สนามหลวงเนี่ย
ใช่ใช่แต่จริงๆทุกวันนี้มันก็ยังมีเสน่ห์นะรอบๆนี้แถวศิลปากรแถวท่าน้ำเนี่ยก็ยังมีของ
ใช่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 
แต่วังหลังของกินก็อร่อยๆทั้งนั้น
ขาย ค่ะ
ตรงจุดตรงเนี้ยมันมีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติมันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทย การที่เขามาจัดระเบียบที่สนามหลวงเนี่ยผมว่าดี
ครับ ระวังนะจ๊ะลูก ตรงไปเลย นี่ทางขวามือของเราเนี่ยเป็นกำแพงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงนี้เราเรียกว่ากำแพงแห่งกาลเวลานะจ๊ะ
ค่ะ
กำแพงแห่งกาลเวลาเนี่ยบอกว่าในแต่ละปีเกิดเหตุการณ์อะไรที่สำคัญสำคัญของมหาวิทยาลัย ปีนี้เป็นปีที่มีการ เปิดรับนักศึกษาปริญญาตรีโครงการนักศึกษาพิการเป็นรุ่นแรกนับเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้พิการ
ยอดเยี่ยมมาก
โครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่ก็ประมาณ สิบกว่าปี ตอนนี้น่าจะมีคนพิการอยู่ สองถึงสามร้อย คน หนูว่าดีไหมจ๊ะ
ค่ะ ดีค่ะ เพราะว่าเปิดโอกาสให้คนพิการได้มาเรียนด้วย
โอ้ดีจังเลย แล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรจ๊ะ
ก็อยากเป็นนักทำขนม
นักทำขนม ว้าว
เบเกอรี่
เบเกอรี่
เราทำไงดีเนี่ย
ไอ้ยา
หนูว่าคุณพ่อหนูลงแน่ๆ
โอ้ถ้างั้นพี่ซาบะก็สู้ด้วยอยู่แล้วนะ
ลงได้นะแต่สำหรับผู้ไม่ชำนาญ
ลงเลยนะงั้น กระโดดเลยนะ
จะต้องระมัดระวังนะ
ชึบ
จ้า
อ่าเป็นไง
หนูเกือบจะต้องเก็บคุณพ่อซะแล้ว
<laughs>
หนูเก็บคุณพ่อไม่ไหวนะ
น้องโบตันเลือกเลยหนูชอบป่ะลูก
นี่นะคุณพ่อ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ เอาพี่จ่ายรวมเลยนะครับ
อ้าวอ้าว
นี่ด้วยนี่ด้วย
ขนมเปี๊ยะเลือกยังลูก
ขนมเปี๊ยะพี่พี่ครับมีเพิ่มนะครับ
อันนี้
น้องโบตันได้ขนมเพียบเลยจะซื้อไปฝากใครบ้างอ่ะ
ก็เพื่อนๆกับคุณแม่ค่ะ
อืม
ว่าแต่ว่าหนูถามสูตรจากคุณลุงเจ้าของร้านหรือยังลูก
อืม
อืมไม่อะ
เอาหนูจะเปิดร้านคัพเค้กไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เปิดตอนนี้
เดี๋ยวเราต้องขอสูตรเนาะ
เดี๋ยวเราก็คงลืมอยู่ดีอะ
โอเคเจอกัน
พี่สบาจะพาเราไปเที่ยวไหนต่อจ๊ะ
เราไปนั่งเล่นท่าเรือกันเย็นๆ
โอเค
อ่า
ทานขนมไปด้วยเนาะ
ได้ได้ได้ โอ้ยลมเย็นดี เลี้ยวขวาจ้า
พี่ซาบะคะทำไมพี่ซาบะถึงมาถ่ายคลิปในที่ต่างๆแล้วเอาไปเผยแพร่คะ
เป็นเพราะว่าเวลาพี่ซาบะขับรถไปจอดตามห้างตามที่จอดรถสาธารณะ มันไม่มีที่จอด เป็นสิบปีก็เป็นอย่างเงี้ยไปที่ไหนก็จอดได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วที่เห็นทุกครั้งก็คือว่า คนธรรมดาเดินเหินปกติ มาจอดรถที่จอดรถคนพิการ
หนูเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหมจ๊ะ
เคยเจอไหมครับ
เจอบ่อยมากเลยค่ะ
น่าโอ้โหเห็นไหม
เจอแล้วหนูสึกรู้รู้สึกยังไงครับ
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
เป็นยังไงล่ะจ๊ะลูก
ก็แบบที่มาแย่งที่อ่ะ
จริงๆพี่ซาบะถ้าจอดได้ก็จะจอดที่ปกติด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าถ้าจอดที่ปกติเมื่อไหร่เนี่ยปุ๊บเราจะถูกบล็อกด้วยรถที่จอดชิดขวาเราลงไม่ได้ จนสุดท้ายพี่ซาบะทนไม่ไหวถ่ายคลิปซะเลย
อ่า
ถ่ายคลิปเสร็จลงอินเทอร์เน็ตลง
แล้ว
Facebook ลง YouTube ซะเลย
แล้วพี่สบาถ่ายคลิปไปแล้วเนี่ยมีคนมา โพสต์ด่าว่าอะไรไหมคะ
มีค่ะมีทั้งคนมาชมและก็คนมีทั้งคนมาว่าบางคนก็เห็นด้วยบางคนที่ก็ไม่เห็นด้วย บางรายก็เป็นเจ้าของรถก็มาบอกว่ารถเขามีคน ไม่สบายจริงๆนะ มันก็
บางคนบอกเจ็บคอ
ใช่ บางคนเจ็บคอ
เจ็บเจ็บคอแล้วจอดที่จอดรถคนพิการ
ใช่ที่พี่สบะต้องการที่สุดคืออยากให้คนตื่นรู้เพราะนั่นคือความรับผิดชอบที่ดีต่อสังคม
หลังจากนั้นเป็นยังไงครับ
ยอดวิวมากกว่าแสนวิวคนเข้าไปดู ภายในไม่ถึงห้าชั่วโมงน้องโบตัน
เยอะมาก อืม
แสนคนเข้าไปดูแสนคนนะ
เยอะนะคุณพ่อ
เยอะมากจริงๆเลย
ภายในหนึ่งอาทิตย์ ทะลุไปทั่วโลก
วางแผนในอนาคตต่อไปยังไงครับ
ยังต้องทำงานอีกมาก การรณรงค์ในสังคมเป็นงานที่ไม่ง่ายเลย ก็ต้องอาศัยพลังทุกๆท่านช่วยกัน
น้องโบตานอยากจะฝากอะไรส่งท้ายไหมจ๊ะ
ก็อยากจะให้เข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
เยี่ยม
โอเคยอดเยี่ยมมากนะครับถ้าเราเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันสังคมของเราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเสมอภาคอย่างเท่าเทียมอย่างมีความสุขลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ยอดเยี่ยมมาก
แล้วเราก็จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นวันนี้เราทั้งสามคน
อ่า
ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ